คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกเรื่องก็เป็นที่ฮือฮาอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้มีการแชร์ภาพภาพหนึ่ง คัมแบ็ก
ค่ะ
ดารุมะซูชิ
อุ๊ย
คัมแบ็กแล้วครับ
อืม
ค่ะ
แล้วป้ายหน้าร้านมีการเพิ่มชื่อแบบนี้ฮะ
มาม่า
MAMA DARUMA
อ้าวเหรอ
นี่ฮะ
มาม่าดารุมะอ๋อ
เมื่อวานนี้คนก็แชร์กันเยอะครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงเงื่อนไขของการใช้คูปอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ฮือฮาครับเงื่อนไขในการใช้คูปองก่อนเข้าบริการถูกติดตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านเห็นชัดเจนมีข้อความระบุว่า
ว่า
MAMA DARUMa ซูชิจดทะเบียนถูกต้องโดยชอบ
อ๋อ
ดำเนินตามกฎหมาย
เออ
ค่ะ
ให้คำปรึกษาโดยสำนักงานพัฒขออภัยฮะสำนักงานพัฒนธรรมทนายความผู้ใดละเมิดสิทธิ์จะถูกดำเนินคดีโดยเฉียบขาดจากทนายความ
โอ้
อืม
ทนายความผู้รับมอบอำนาจดูแลร้านบอกว่าเป็นญาติผู้ใหญ่กับเจ้าของเดิมครับ
ค่ะ
อืม
คือตัดสินใจกันครับกลับมาเปิดเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ถูกสังคมเนี่ยตีตราโดยไม่มีเหตุผลเพียงพอจึงเข้ามาช่วยเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักทีนี้หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเงื่อนไข voucher เดิมเนี่ยใช้ได้ใช่ไหม
อืม
สำหรับเงื่อนไขในการใช้บริการอย่างนี้ครับทางร้านแจ้งว่าการใช้โปรโมชั่นในคูปองเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนเงื่อนไขครับแต่ปัญหาคือตอนนี้แอปพลิเคชันโดนล็อกทำให้ไม่สามารถทราบได้ว่าใครคือลูกค้าใครคือคนที่ซื้อตัวจริงจึงขอให้ผู้ที่มาใช้บริการรบกวนนิดเดียวว่านำสลิปการโอนเงินแล้วก็บัตรประชาชนมาแสดงเพื่อเป็นหลักฐานด้วยครับ
อืม
โอ้ยก็แปลว่ากลับมาดำเนินกิจการอีกครั้งหนึ่งเป็นเครือเจ้าของเฉพาะที่นี่นะ
เฉพาะที่นี่นะ สาขานี่
สาขาเดียวสาขาเดียวที่เปิดอ่าอุดมสุข
ที่อุดมสุขนะ
ใครที่มีคูปองก็ไปใช้ได้นะคะ
นะครับ
ค่ะ